ครับคุณประวันครับ เหลืออีกเวลาเหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับที่ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์จะเริ่มขึ้นท่ามกลางการจับตามองของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารว่าจะอนุญาตให้ขบวนล้อการเมืองของทั้งสองมหาลัยเข้าภายในสนามสุพัชลาไสยได้หรือไม่ครับ นักศึกษาทั้งสองสถาบันทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์เริ่มทยอยเข้ามาภายในสนามตั้งแต่ช่วง เช้าที่ผ่านมานะครับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับถึงว่าจะอากาศร้อนจัดแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรมครับ ท่ามกลางการถูกจับตามองของเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าไฮไลท์ของงานไม่ใช่แค่การแข่งฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของสองสถาบันเท่านั้นแต่ยังเป็น ที่ จุดเด่นนั่นก็คือขบวนพาเหรดล้อเลียนการเมืองอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือ ที่ทุกคนรอดูนั่นก็คือการแปลอักษรจากทางจุฬาและธรรมศาสตร์นะครับที่คอยตอบโต้เสียดสีการเมืองไปมาซึ่งหลายฝ่ายต่างออกมาแสดงความห่วงใยครับ ขณะที่พลตรีเฉลิมศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหาร ที่รับผิดชอบพื้นที่เขตปทุมวันดูแลความปลอดภัยในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์โดยจัดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบกว่าร้อยนายร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวันเพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในรั้วสนามกีฬาและโดยพื้นที่โดยรอบครับ ส่วนขบวนล้อการเมืองจะประสานให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการจัดงานนะครับว่าหากมีปัญหาก็จะให้หยุดการแสดงทันทีครับ ขณะที่ทีมข่าวพยายามสอบถามข้อมูลกับนักศึกษาเกี่ยวกับขบวนล้อการเมืองนะครับแต่ไม่ได้รับการเปิดเผยจากนักศึกษาเพราะเกรงว่าจะไม่สามารถนำขบวนเข้าไปในสนามได้หากเปิดเผยข้อมูลครับจึงต้องติดตามนะครับว่า ขบวนล้อเลียนการเมืองและป้ายล้อเลียนการเมืองจะเป็นเป็นอย่างไรครับ ทั้งนี้อาจจะมีบุคคลภายนอกและนักศึกษานอกสแตนอาจจะมาชูป้ายแสดงออกทางการเมืองนะครับซึ่งต้องติดตามในช่วงบ่ายนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สนามสุพัชลาไสยครับช่วงนี้กลับไปทางที่สถานีครับ